มาครับทุกคน วันนี้เฮียดาป๋ารันจะพามาเที่ยวโลกของเพื่อนๆไดโนเสาร์ เข้ามาด่านแรกก็จะเป็นการจำลองฉากเหมือนเรากำลังนั่งเรือไปที่เกาะไดโนเสาร์ค่ะ ตอนฝนตกเรือโยกก็คือมีน้ำกระเด็นมาโดนตัวจริงไรจริง
มาโดนน้ำสาดไหม เมื่อกี้ลูกโดนน้ำสาด
แล้วเราก็เดินทางมาถึงเกาะไดโนเสาร์ แล้วก็ได้มาเจอกับเพื่อนคอยาว มีกล้องให้เราส่องดูวิวเกาะไดโนเสาร์ด้วย จากเพื่อนคอยาวก็จะได้พบกับเจ้าแอนไคโลซอรัส บอกได้เลย เวลามันขยับทีร้องทีนี่อย่างกับมันมีชีวิตจริงๆเลยค่ะ จากโซนนี้เข้าไปประตูต่อไปเราก็จะได้พบกับเพื่อนแรปเตอร์ ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาให้เด็กๆได้ลองฝึกเจ้าแรปเตอร์ด้วยนะคะ
โอเค เก่งมากค่ะ
จากนี้ต่อไปเราจะเริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เราได้เดินมาถึงที่ของเจ้าไดโนเสาร์ดัดแปลงพันธุกรรม และแน่นอนค่ะ มันได้หลุดออกมา และเราทุกคนต้องวิ่งหนีออกจากที่นี่โดยด่วน ดูได้ค่ะว่าเฮียน่ะตื่นเต้นขนาดไหน ติดสปีดวิ่งแบบอินเวอร์ เดินทางมาจนถึงประตูทางออก แล้วตรงนี้เขาก็ทำได้เหมือนจริงมากๆค่ะ ทั้งเสียงคำราม ทั้งการขยับของมัน อย่างกับมันจะมาวิ่งงับเราได้จริงๆเลยอะค่ะ ฮ่า หมดแล้วกับการผจญภัยของเราในวันนี้ เกินคุ้มกับการรอคอย ใครดูแล้วชอบ อยากมาสนุกแบบพวกเราบ้าง หาเวลามาเที่ยวกันนะคะ